รอยเท้ามันปีนขึ้น เดี๋ยวนะ ขอลองไอ้นี่หน่อย ก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้ แล้วถ้าลงลิฟต์กลับไปอ่ะ เมื่อกี้เรามาจากชั้นหนึ่งใช่ไหม อ๋อ ลิฟต์มันติดอยู่ที่ชั้นหนึ่งเหรอ เดี๋ยวก่อน ปะโถไอ้เราก็นึกว่าเราอยู่ชั้นสอง โอเค อ่ะ มา น้องเด็กอยู่ไหนจ๊ะ
Okay. Now where did she go?
เธอไปไหนแล้วล่ะ ไปป้ายนี้อีกแล้ว โอ้นี่รอยเท้า แต่เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อน อ้าว มีให้แค่นี้ ไปทางนู้นได้ไหม ไม่ได้ นี้เปิดไม่ได้ อันนี้เปิดไม่ได้ อ่ะ ไป เฮ้ย อะไรเนี่ย
Huh. What is that? <gasps>
ผีเสื้อหรืออะไรวะเนี่ย ไม่น่าใช่ อย่าบอกนะว่าตรงนี้ต้องวิ่งอ่ะ
Sadness?
เอ้า ห้องนี้นี่หว่า
Okay. Not getting through here.
อ้าว เข้าไม่ได้ หาทางเข้าทางอื่น เฮ้ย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  อะไร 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 เพนโห Spirit Shield
Holy shit. I didn't even know I could do that.
ต้องชาร์จ ด้วยเหรอ อ๋อ กันวิญญาณครับ อ๋อ แต่อันนี้หมดแล้วนี่ ชาร์จพลังอ่ะ เอ้า มีนี่ Out of body experience เข้าได้เหรอ อ๋อ โอเค ตัวจริงเข้าไม่ได้ แต่ตัวปอตัวนี้เข้าได้ ฮะ กุญแจ กุญแจเก่าๆอ๋อ โอเค อันไหนลองกลับไปดิ รอยเท้าเข้า เดี๋ยวมันต้องเป็นประตู ตรงนี้ปะวะ โอเค แล้วตัวจริงก็เข้าได้ด้วย โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ มีรูให้ลอดช่องเข้าไปเหรอ เอ้า แล้วมองเห็นอะไรวะเนี่ย เข้ามาเพื่อมองอะไรอ่ะ ข้างล่าง นั่นคืออะไรวะ ซูมอินก็ไม่ได้ โฟกัส โฟกัสโลกทางขวา ไม่เห็นมีอะไร โฟกัสโลกทางซ้าย ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อมีห้องน้ำใช่ไหมตรงนี้ อ๋อโอเค ได้ยินเสียงไอ้พวกผีผีเสื้อแล้วใจไม่ดี เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ แต่มีรอยเท้า อ่ะตรงนี้สำรวจได้ โทรศัพท์ อีกแล้ว หมุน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  อ๋อ มันต้องอยู่ในโลกนี้ โอเค
Yes. I'm working on it.
ใช่ กำลังทำอยู่
Yes, I know.
ใช่ จะรู้แค่
Yes. I understand.
เข้าใจแล้ว
Just give me some time.
ขอเวลาหน่อย
A few days.
2-3 วัน
You'll get what you want.
คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ
Ugh, that voice. I don't know why, but it gives me shivers.
นางเอกบอกว่าฟังเสียงคนคนนี้แล้วสยิวนะครับ แล้วไงอ่ะ มาห้องนี้แล้ว
Looks like the only way.
โดด
Great.
ลงเหรอ เอ้ย
What the fuck was that?
อะไรวะ
This room. It feels cold.
ห้องนี้ รู้สึก
Memories of grief, loneliness.
หนาว แล้วก็ alone เหมือนอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ความเศร้า อะไรวะ อ้าว แล้วเอาไปไม่ได้เหรอ ต้องหาของมาใส่เหรอ โฟกัส Spirit World ฮะ
The spark's too weak to absorb. It's like it's missing something.
อ๋อ พลังงานมันอ่อนแอไปหน่อยที่จะให้เราดูด ถ้าอย่างนั้นต้องหาอะไรมาให้มันดูด เอ้ย มาเพิ่มพลังงาน
An old prescription. I know these drugs all too well.
ใบสั่งยาเก่าๆ Case History โอ้โห อ๋อ โรคซึมเศร้า นอนไม่หลับ อะไรประมาณนี้ ใบสั่งยานะครับ อันนี้
Some objects soak up moments from the past. Just squeeze in the right spot and let it pour out.
ของบางอย่างจากอดีตจะบอกคุณบอกเรื่องราวในอดีตได้ แต่ต้องหาที่ให้เจอ ฮะ Find the point of recollection อ๋อ ต้องหมุนงี้เหรอ
Ah, sunflower weary of time, for my favorite nurse.
Oh, Mr. Tarkovsky, <laughs> you shouldn't have.
Please, it's the least I can do for all the good work you do around here.
Huh. An actual happy memory. So there's more to this place than just doom and gloom.
Happy Memory แล้วไงอ่ะ ก็เป็นความทรงจำที่ผู้ชายคนหนึ่งให้ดอกไม้กับผู้หญิงเหรอ แล้ว
Ah, sunflower weary of time.
อ้าว
Oh,
ไม่ฟังแล้ว ไม่ฟังแล้ว อุ้ย มีข้างนอกด้วย เดี๋ยวก่อน ขอดูให้ทั่ว โอ้โห ห้องมันเยอะไปปะวะ ห้องนี้ก่อน ห้องนี้คือห้องที่ตกลงมา ทางขวามีทางไปต่อ ขอดูระเบียงหน่อย ระเบียง เข้าไม่ได้ โอ้ยเจ้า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 
This is falling apart. Looks like I'm in for another dive.
เฮ้ย จะลงจริงเหรอ A
Is that
ได้
skin?
ผิวหนังเหรอ หาอะไรมาใช้ก็ไม่ได้ครับตรงนี้ คำแอดอะไรวะ อ่านไม่ออก ไหนดู ตรงนี้ก็วิ่งไม่ได้เลย อ้าวตัน ถ้าอย่างนั้นต้องไปทางนู้นก่อน มีโถให้เติม มีหนังให้ตัด โอเค ข้างล่างได้ไหม ได้อีก อันนี้ยาเหรอ เอ้า
<laughs> Idiot. <laughs> Useless old hag. Why would he care any more than the others? <laughs>
It's more than grief, more than despair. This letter crushed her spirit.
มันคือยาอะไรก็ไม่รู้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็โศกเศร้าโมโหครับ ไหนดูดิ Mentor's Diary โอ้โห ยาวอะเนี่ย เดี๋ยวนะขอลองอ่านแป๊บหนึ่งนะ เขียนจดหมายอันนี้เพราะว่าผมเป็นคนขี้ขลาด เพราะว่าผมมองตาคุณไม่ได้แล้วก็บอกคุณ เออร์ซูล่า my dearest Ursula 2-3 เดือนที่ผ่านมา คุณทำให้ผมมีความสุข แต่เดี๋ยวทำไมมันเลื่อนเร็วจัง โอ้โห แต่มันก็เป็นได้แค่นั้น เป็นไปได้ไม่มากกว่านั้น เป็นได้แค่เพื่อน สนิทกัน บริสุทธิ์ จริงแท้ต่อกัน แต่ไม่มากกว่านั้น โปรดพยายามว่าใกล้กันขนาดนี้ to someone has การใกล้ชิดกับคนคนหนึ่งมันไม่ง่ายสำหรับผม ผมก็ยังเป็นคนที่มีความเสียหายภายในอยู่ หมายถึงความเสียหายทางใจครับ ในทางที่เธอนั้นไม่สามารถเข้าใจได้ เออร์ซูล่าคุณสมควรที่จะได้คุณที่กอดคุณ แล้วก็ทำให้คุณมีความสุข แต่ผมไม่ใช่คนคนนั้น อยากให้เป็นคนอื่น คำพูดไม่สามารถ อธิบายความเสียใจของผมได้ ลึกๆในใจ นี่คงเป็นความจบสิ้นของความเป็นเพื่อนของเรา ได้โปรด ให้อภัยผมด้วย เพื่อนตลอดไป R จุด T จุด โห แปลจดหมายอันหนึ่งนี่ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เพิ่งออกมา ห้องขวานี่ อ๋อ กลับมาห้องนี้ โอเค ทางซ้ายรู้สึกเหมือนอันตรายเลย
Shit, there are thousands of them.
อุ้ย
I'm gonna need more energy to get through.
โอเค ไปข้างบนไม่ได้เพราะว่า แมลงกันอยู่ เอ้า แล้วจะไปหาพลังมาจากไหนอะ ตันแล้ว บนโต๊ะนี้เก็บอะไรไม่ได้เลย โทรศัพท์ดูแล้ว ที่ใส่ยาก็ดูแล้ว เนี่ย
Uh-uh.
มันไม่พอ ใส่อะไรก็ไม่ได้ ไม่มีของให้เก็บเลยอะ เก็บไอ้ ขวดยานี่เหรอ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ ข้างนอกก็ตัน ตรงนี้ก็ตัน มันเหลือแต่ข้างนอกอ่ะ ซึ่งทางซ้ายก็ตัน เห็นอะไรทางขวาไกลๆอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ ถ้าไปอย่างนี้ล่ะ
Oh, God. I hate this.
โอ้โห ผมก็ว่าผมเห็นอยู่ แต่ไม่ดันเห็นว่ามันมีพื้นให้ ร่างทรงไปได้ เรียกร่างทรงแล้วกัน แล้ว เดินได้อย่างเดียวด้วย ในนี้ คืออะไรอ่ะ ไม่มีของให้ใช้ โอ้ย เดี๋ยวข้างบน มีบ่อเลือด ไหลออกมา โอ้ย ไอ้บ้า โอ้ย ขอบคุณค่ะน้องฝน100 ดาว โอ้ย ตกใจหมดไอ้บ้า เฮ้ย อะไรวะ ตัวจะละลายหมดแล้ว เอาพลังมา โอ้โห
Ah,
อะไรอ่ะ
this thing isn't a razor, it's
มีด โอเค
guilt, shame, regret.
เดี๋ยวนะ เหมือนมีทางให้เดินต่อไปทางนี้ เดี๋ยวเรากลับสู่ล่างแล้วเดินกลับมาใหม่ก็ได้ แต่ตรงนี้มันควรจะมีอะไรหน่อยนะ ไม่มีด้วย งั้นกลับล่างก่อน แล้วก็ มาตรงนี้ ตัดโชะ ตัด โอ้โห ให้เราตัดเองด้วย สืบสับ
Yeah, that was disturbingly satisfying.
โอเค ทีนี้ หาอะไรมาเติมพลัง ห้องน้ำ ไม่มีอะไรให้ใช้ ไม่มีอะไรเลย อุ้ย frame rate โอ้โห frame rate drop กระจุย ห้องน้ำอีกห้องอ๋อไอห้องนี้ปะ อ๋อใช่ใช่ใช่ เราเพิ่งอยู่ในห้องนี้มา ทีนี้โลกแห่งความจริง
This could be useful. The light of a memory strong enough to defy this place.
อ๋อไอ้ดอกทานตะวันที่ผู้ชายให้ผู้หญิง น่าจะมีความทรงจำพอ ไหนดูซิ มีอะไรอีกไหม อะไรเนี่ยอ๋อ ฮึบ
You want me to read you another one, darling? Oh, look at this mess. Don't worry, I'll clean you up in no time. I'm here for you, my love.
This man, Tarkovsky, he ended up as her patient?
แสดงว่า R จุด T จุดก็คือไอ้ทาคอฟสกี้นี่คนที่ผู้หญิงรัก แล้วทาคอฟสกี้บอกเลิก แล้วทีนี้ ทาคอฟสกี้กลายเป็นคนพิการเหรอ เออร์ซูล่ามาป้อนข้าวให้ แล้วก็อ่านหนังสือให้ ก็คือผู้หญิงรักผู้ชาย ยังรักอยู่ ออกไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้ ไหนลองเอา ดอกไม้ไปใส่โถนั่นน่ะ น่าจะใช่ ไม่น่าจะยากไปกว่านี้เอ้ยมุมกล้อง โห พอมันเป็น2จอปุ๊บ frame rate ผมร่วงกระจุยเลย โถ โถ ฮึบ โอเค ทีนี้ทางด้าน
There. Now it's strong enough.
อ๋อ โอเค ทีนี้ออกข้างนอก ฮะ ทางนี้ปะ อ๋อ นี่ไง ใช้ Spirit Shield ปึ๊บ ว้าวเป็นเจไดครับ May the Force be with you อ๋อ เดินเร็วกว่านี้ได้นี่หว่า เราก็ลืม
Like moths to a flame.
โอเค แล้ว <laughs> ถ้วย trophy บอก medium rare คืออะไรวะ ปิด เมื่อกี้เราโดดลงมาแสดงว่าเราต้องกลับขึ้นชั้น2 วิ่งไม่ได้ละ อ่ะไอเด็กคนนั้นอยู่ไหน เดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อน ไม่มีอะไร ประตูเปิดได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ X ดัน ฟืบ แล้วก็ ทีนี้ยังไงอ่ะ ปล่อยปุ๊บ X เปิดได้ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ Intermission เดี๋ยวเจอกันครับ แป๊บนึง โอเค โทษทีครับ เมื่อกี้เกมผมมันปิดตัวเองลงอีกแล้ว แล้วก็มันโหลด checkpoint ไปหลังจากตรงที่เราออกเมื่อกี้ เพราะฉะนั้น เล่นกลับมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ไปต่อ ดูข้างล่างก่อน เอาไปข้างล่างได้ด้วย
Sadness?
อ๋อมีรอยเท้าเด็ก เดี๋ยว ถ้าเราไปข้างบนล่ะ เอ้า มีรอยเท้าสองทาง อันนี้ต้อง ตัดอีกแล้วปะ อะไรเนี่ย ตัด ชึบ อุ้ย เดี๋ยว เรามีพลังพอปะ งั้นเดี๋ยว กลัวพลังไม่พอครับ ขอไปข้างล่างก่อน ทางนี้ ตัวผีเข้าได้ ตัวผีเข้าได้ งั้นป่ะ ดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย ทำไมเหมือนเข้ามาแล้ว ใช่ปะ เราเข้ามาทางนี้แล้วใช่ปะ แปลกๆ เดี๋ยวนะ ขอดูห้องนี้อีกที คุ้นๆ ใช่เราเข้ามาแล้ว แต่ตอนแรกเราไม่มีพลังฝ่าไอ้พวกผีเสื้อไปใช่ไหม ไหนดูดิ ไป ลุย โอ้โห โอเค น่าจะเป็นที่ใหม่ ทีนี้ ห้องนี้คือ มีกระดาษ โน้ตอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เกือบจะสำเร็จแล้ว ตึกหลัก ออกมาดูดีกว่าที่คิดไว้ ก็แค่ brush up ที่เหลือ เยี่ยมมาก ที่นี่มันเยี่ยมมาก ห่างไกลจากผู้คนสงบสุข Took some doing to convince them to let us stay. Luckily, I can be quite persuasive. Oh yeah, I think I finally got it. ก็คือพยายามล่อคนเข้ามาเหรอ แล้วอันนี้
Old invoices. Outdated documents. Wonder why someone put them out here.
ใบเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเก่าๆทำไมถึงเอามาไว้ตรงนี้ 320 เอ้ย 326000 ใช่ไหม 300,000 ดอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่พร้อม นี่ไง
Manager, huh?
RT
Marianne!
อ้าว
Oh, <laughs> Sadness. We gotta stop meeting like this.
I told you to follow me!
Take it easy, Sad. This place is huge. Easy to get lost.
Just stick with me.
Okay. I'll stick like a tick. <laughs>
<laughs> You're funny. <laughs>
This Thomas Rekovich.
What?
All right. Listen, hun. You said you remembered someone named Thomas. Was it Thomas Rekovich? Was he the manager here?
I guess.
You think he stuck around?
I'm not sure. There was an old man here. Very recently. I think. Oh.
And you think it was Thomas?
Oh, I don't know. Old men all look the same, all wrinkly and old. Blah.
Hey, that's not very nice. <laughs>
<laughs>
Well, if he's still around, I've got an infestation to report.
Marianne! I feel... Oh, I don't think we should be here.
It's okay, Sadness. Look, there's no one here. Sadness?
Sadness ก็ประมาณว่า ทำไมไม่อยู่กับหนู ทำไม ถึงไม่ตามหนูมาติดๆ ก็เราขึ้นตามเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่า บันไดมันหัก ทีนี้พอเราบอกว่า จะเปิดออฟฟิศนี้เข้าไป เด็กเขาก็เตือนว่า เออ อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป พอเราเปิดประตูปุ๊บ เด็กก็หายไปเลย ไหนดูดิอันนี้คืออะไร โอ้ย ยาวไปนะ ไปพอสอ่านกันเอาเองนะจ๊ะ ฟึบ โอเค
It all hit me as soon as I entered the room. Anguish. Fear. Longing.
พอเข้าห้องมาปุ๊บก็รู้สึกถึง ความกลัว ความที่อยากจะหาใครสักคน มาอยู่เป็นเพื่อน ห้องนี้มีอะไรวะ เอ๊ะ
What the hell happened here?
เกิดเอี่ยงว่าขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนะ ดูสายโทรศัพท์
Burn marks? Broken glass and... Is that salt?
รอยไหม้แก้วแตก แล้วก็นั่นเกลือเหรอนะ เดี๋ยว
Still works. Someone's been using it.
ไฟฉายยังใช้งานได้อยู่ ใครใช้มันนะ ตอนนี้แสดงว่าเราเอ้า
Too small to fit a door.
กุญแจเล็กเกินไปสำหรับประตู ไหนดูโทรศัพท์ดิ
My senses jolted as I touched the phone. I could tell it had been used recently. To call me.